จงก้าวออกมาจากพื้นที่สุขสบาย คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่าสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นนอกพื้นที่สุขสบายเสมอไหมครับ แต่พื้นที่สุขสบายคืออะไร ตัวอย่างเปรียบเลยที่อธิบายความหมายของพื้นที่สุขสบายได้ดีมากคือ เรื่องของกบในน้ำเดือด ถ้าคุณโยนกบลงไปในน้ำเดือด มันจะรีบกระโดดออกจากหม้อทันที แต่ถ้าคุณเอากบไปใส่ไว้ในหม้อ จากนั้นค่อยๆต้มน้ำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ กบจะพยายามอดทนกับอุณหภูมิที่สูงขึ้น โดยไม่ยอมกระโดดออกมาจากหม้อใบนั้น ใช่ครับ กบจะไม่กระโดดออกมา สุดท้ายมันก็จะถูกต้มจนสุกในที่สุด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนที่ติดกับดักอยู่ในพื้นที่สุขสบาย โดยที่เขาเหล่านั้นอาจไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ พื้นที่สุขสบายเป็นขีดจำกัดที่คุณสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์เดิม คุณคุ้นเคยที่จะทำ คิด หรือรู้สึกภายใต้ความรู้เดิมที่มีอยู่ บรรยากาศในการทำงานสบายๆ ที่คุณรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นและคุณต้องทำอะไรบ้าง จะว่าไปก็เหมือนกับการขับเครื่องบินด้วยโหมดอัตโนมัติ เป็นการทำงานที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จงเชื่อผมครับว่าคนเราจะก้าวหน้าและพัฒนาได้ด้วยการออกจากพื้นที่สุขสบาย ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนงาน เริ่มต้นทำธุรกิจ ต้องการความคิดสร้างสรรค์ หรืออยากหลุดพ้นจากสภาพที่ทุกอย่างมีแต่เรื่องเดิม คุณต้องก้าวขาออกมาจากพื้นที่สุขสบายให้ได้ เป็นเรื่องโชคร้ายที่การทำงานในพื้นที่สุขสบายนั้นสะดวกสบายมากกว่า และจิตใต้สำนึกของคุณพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรั้งคุณให้อยู่ในพื้นที่นั้น ผมเคยติดกับดักอยู่กับงานที่ผมไม่ชอบ ผมจะพูดปลอบใจตัวเองอยู่เสมอว่า งานที่ทำอยู่ไม่ได้แย่อะไร ใครจะไปรู้ถ้าเปลี่ยนงานใหม่อาจเจอกับงานที่แย่กว่าก็ได้ แล้วผมก็ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามไปวันๆ พอถึงวันจันทร์ผมก็ได้แต่เฝ้ารอวันศุกร์ ทุกครั้งที่กลับจากวันหยุดพักผ่อน ผมจะคิดถึงแต่วันหยุดพักผ่อนครั้งถัดไปเสมอ ไม่รู้ว่าคุณจะเข้าใจความรู้สึกของผมในตอนนั้นหรือเปล่า ถ้าผมได้ดูวิดีโอที่สตีฟ จ็อบส์กล่าวสุนทรพจน์ในพิธีรับปริญญา มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเร็วกว่านี้คงจะดี สตีฟ จ็อบส์มีเคล็ดลับในการผลักตัวเองให้ออกมาจากพื้นที่สุขสบายได้อย่างยอดเยี่ยม โดยในแต่ละวันเขาจะส่องกระจกแล้วถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ฉันจะทำสิ่งที่อยู่ในวันนี้หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ ซ้ำๆ ต่อเนื่องกันอยู่หลายวัน เขาจะเปลี่ยนสิ่งที่กำลังทำอยู่โดยทันที จงระมัดระวังให้ดี ถ้าคุณใช้เทคนิคนี้กับตัวคุณเอง เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทันที เมื่อคุณก้าวขาออกจากพื้นที่สุขสบาย และมุ่งหน้าสู่ความไม่รู้และความไม่แน่นอน คุณจะเติบโตขึ้น คุณอาจรู้สึกกังวลและอึดอัดอยู่บ้าง แต่นั่นเป็นสัญญาณที่ดีครับ เพราะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า คุณกำลังก้าวไปข้างหน้า เมื่อไหร่ที่รู้สึกแบบนี้ อย่าได้กลัวหรือสงสัยอะไร เดินหน้าต่อไปได้ครับ